เราเปิดเพจใหม่เลยนะ สิ่งที่เราทำตอนแรกๆเลยนะ ทุกคนจะต้องเจอปัญหานี้ เชื่อไหมการเปิดเพจใหม่เนี่ยตอนต้นเลยนะ ทุกคนจะต้องเจอปัญหานี้หนึ่งเครียดมาก เราเครียดอยู่แล้ว เรากดดันอยู่แล้ว เรารู้สึกเหนื่อยอยู่แล้วนึกออกไหมผมเองก็เป็นนะ แล้วทีนี้เราจะควรจะเริ่มยังไงเราเปิดเพจใหม่เลยนะ สิ่งที่เราทำตอนแรกๆเลยนะ จริงๆมันอยู่ในเนื้อหาวันอื่นนะเอานี้เดี๋ยวบอกคร่าวๆก่อนแล้วกัน บางคนเนี่ยเปิดเพจใหม่ปุ๊บทำคอนเทนต์เลย จริงๆผมว่าผิดนะ พวกเรารู้ไหมว่าข้อดีของออนไลน์คืออะไร ข้อดีของออนไลน์คือการ leverage คือการกระจายตัว เราสามารถมีลูกค้าได้ทั่วโลกที่มาซื้อสินค้าเราแม้กระทั่งเนี่ยในคอร์สเนี่ยก็มีลูกศิษย์ผมที่อยู่ต่างประเทศหลายคนที่เข้ามาเรียนด้วย เห็นไหมถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสอนคนทั่วโลกได้ เช่นการขายสินค้าก็เหมือนกัน เราสามารถขายของได้ทั่วโลก มันสเกลได้ มันเลเวลเลทได้ นี่คือข้อดีของออนไลน์ แล้วต้นทุนมันถูกมาก ส่วนข้อเสียก็คือจุดอ่อนของออนไลน์คือความน่าเชื่อถือครับ พวกเราเป็นไหมเราจะซื้อของกับใครเรามองที่อะไรอ่ะ ถ้าเกิดคนดังเราจะซื้อของตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วมากนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดเราซื้อของกับใครบางคนคิดว่าขายของต้องราคาถูกนะ บางคนคิดว่าเฮ้ยไปลดราคาแข่งกันแต่เปล่าเลยลดราคามันก็ส่วนหนึ่งแต่เราลองคิดดูดิต่อให้มันถูกแค่ไหนอ่ะแต่ถ้าคนขายไม่น่าเชื่อถืออ่ะเราอยากซื้อไหมบางทีให้ฟรียังไม่อยากเอาเลยอ่ะเพราะเรากลัวไงเฮ้ยกินไปจะตายไหมเนี่ยนึกออกปะมันไม่ใช่ว่าถูกแล้วฟรีแล้วคนจะเอานะ จุดอ่อนของออนไลน์ข้อแรกก็คือความน่าเชื่อถือครับฉะนั้นตอนเราเปิดเพจมาใหม่เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือสร้างความน่าเชื่อถือ เราต้องอุดจุดรั่วนี้ไว้ก่อนนะอุดจุดรั่วนี้ก่อนเราถึงจะขายของได้ อันนี้ให้เป็นข้อคิดก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดวันหลังโอเคไหมติดตามความรู้แบบเข้าใจง่ายๆ จากผมได้ที่ Facebook พี่ศักดิ์ ICT และช่อง YouTube พี่ศักดิ์ ICT พิเศษโดยเฉพาะช่อง YouTube นะครับ สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งรอไว้ได้เลย เพราะจะมีความรู้พิเศษแบบพรีเมียมไว้ให้พวกเรานะครับ และสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนผมได้ที่ @ พี่ศักดิ์ ICT แล้วพบกันนะครับ
สร้างเพจเงินล้าน สร้างรายได้ไม่รู้จบ